มาให้ดูรอบเครื่องยนต์ครับ นี่ก็ประมาณ เก้าร้อยสี่สิบ เก้าร้อยห้าสิบ นะ เมื่อกี้ขึ้นไป เก้าร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ มาดูมาตรวัด ไม่ถึงพันรอบนะครับ นี่ ห้าหมื่นกว่าโลนะ เกือบห้า ห้า เกือบห้าหมื่นหกละ อ่ะ แอร์ก็เปิดนะครับ ยี่สิบหก อ่ะ ก็ รถติดด้วยนะ แต่รอบก็ไม่ถึงพันครับ คือถ้าเกิดว่าคุณลดรอบได้ขนาดเนี้ย รถติดนานเนี่ย มันก็จะประหยัดน้ำมันไปพอสมควรนะ เพราะว่า เอ่อ บางคันเนี่ย ผมเห็นพันหนึ่งนะ พันหนึ่งกว่าๆนะครับ ก็ไม่ ไม่รู้ว่ายังไง น่า น่าจะท่อเดิมหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ของผมเนี่ย เก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยสี่สิบ เก้าร้อยสามสิบ ไม่เกิน เก้าร้อยเจ็ดสิบ หรือบางทีอาจจะเกินก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ประมาณนี้แหละนะ นี่มี เก้าร้อยสามสิบ ด้วย ก็ นะ ใครที่อยาก เอ่อ ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็นะ ลองดูท่อที่ใช้ด้วยกันนะ ผมไม่ได้ท่อเดิมนะ แต่ว่าเป็น เป็นท่อ ท่อแต่งอะ แต่ก็ ไม่บอกแบรนด์แล้วกัน นะ ก็ถ้าใครติดตามก็น่าจะรู้ว่าผมใช้อะไรนะ แต่มันอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันไม่ถึงพัน นะครับ โอเค ไปดีกว่า สวัสดีครับ